สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วช่างเก่งนะครับ วันนี้ผมก็จะ ไปทำการ test ตัว Direct Coil ตัวหนึ่งนะครับ ของเจ้า KLX สองร้อยห้าสิบ ต้องบอกก่อนอื่นก่อนว่ามี มี เอฟ ซี หลายท่านอยากอยากเห็นความแตกต่างว่าไอตัว Direct Coil กับตัวคอยสายเดิมเนี่ยใส่ในรถ KLX สองร้อยห้าสิบ เดิมๆ standard มีแค่ท่อหนึ่งใบนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างแตกต่างกันไหมหรือไม่แตกต่าง ไอ้เรื่องแตกต่างไม่แตกต่างเดี๋ยวเราไปดูกันที่ dyno อีกทีนะครับก่อนอื่นเรามาชมหน้าตาของตัว Direct Coil กันนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ Direct Coil เนี่ยผมแกะให้ดูครับ ตัว Direct Coil ตัวนี้ผมก็จะทำการใส่ตัวปลั๊กสายกาว แล้วก็ปลั๊กสำหรับเสียบกับตัว ไอ้เรียบร้อยนะครับผมนี่อย่างนี้นะครับไอ้สายกาวก็อันนี้ก็จะเข้ากับปลั๊กเดิมของเจ้าของคอยเดิมนะครับผมนี่อันนี้หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ จากของโปรเจกต์ เอฟ ไอ นะครับตัว Direct Coil ตัวนี้ครับผมอ่า เดี๋ยวเราไปดูกันที่ dyno ครับว่ามันจะมีความแตกต่างจากคอยสายยังไงครับผมไปติดตามกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ dyno ไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคอยสายกับ Direct Coil เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมดูกัน dyno กันดีกว่าครับผมไป จากที่เรา run เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า รถเดิมคันนี้มีเท่าไหร่คันนี้มีสิบเก้านะครับผม สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ torque อยู่ที่ สิบหกจุดเก้าสอง นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่เราเปลี่ยน Direct Coil ไปแล้วจะมีความแตกต่างอะไรกันยังไงเดี๋ยวติดตามดูกันครับ ตัวนี้ให้ช่างเบลทำการติดตั้งตัว Direct Coil กันก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งไม่ยากครับง่ายๆเลยครับก็ขันน็อตเบอร์แปดตรงสายกาวออกมาหนึ่งตัวแล้วก็ ใส่ไอตัวที่เราทำไว้ให้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ทำการเสียบแค่นั้นแค่นั้นจริงๆครับไม่มีอะไรมากเลยครับสำหรับตัว Direct Coil ครับผม ตอนนี้เราติดตั้ง Direct coil เป็นที่เรียบร้อยครับ แต่คอยคอยเดิมเรายังไม่ได้ถอดออกนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนี่ครับผมนี่เห็นไหมครับนี่เราติดตั้ง Direct coil ที่เรียบร้อยครับทุกอย่างยังคงเป็นรถเดิมอยู่ครับเดี๋ยวให้ช่างเบลประกอบกลับคืนเดี๋ยวเรามา run ดูอีกทีว่า จะมีความแตกต่างจากกราฟของเดิมมากน้อยเพียงไหนครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เรารับชมมาไอตัว ตัว KLX สองร้อยห้าสิบ ที่เป็นรถเดิมใช้คอยสายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราถ้าทำการเปลี่ยนตัว Direct coil เราสามารถเห็นเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไอตัว Direct coil กับตัวคอยสายมีความแตกต่างจากที่เราดูในกราฟมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากที่เราเห็นในตัว Direct coil เราก็จะได้เพิ่มมาอีก เอ่ออันนี้ ยี่สิบ นะครับผมของของเดิมจาก สิบเก้าจุดเจ็ด เราก็ขึ้นมาประมาณไม่ถึงครึ่งตัวนะครับ แต่ถือว่ามันดีกว่าเดิมเราเราได้เห็นว่าโอเคเราเปลี่ยน Direct coil ไปแล้วครับมันมันมีความแม่นยำสูง แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานของมันมันดีกว่าเดิม มันสามารถบ่งบอกได้ชัดเจนว่าตัว Direct coil มีประสิทธิภาพกว่าคอยสายครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือไอตัว เอ เอฟ ของไอ ไอ เอ เอฟ ของรถคันนี้ จากก่อนที่เรายังไม่เปลี่ยนไอคอยสายนะครับ มันถือถือว่าบางในระดับหนึ่งนะครับ แต่เราเปลี่ยน Direct coil พวกนั้นเพิ่งมีไฟที่แบบ แรงขึ้นและมีความแม่นยำสูงตัวตัว ตัว เอ เอฟ เนี่ยก็จะบอกว่าอ่าตอนนี้น้ำมันมันมันเริ่มบางมากขึ้น เพราะเราเราได้คอยที่มีประสิทธิภาพที่มันดีขึ้น ผมแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเรามี Direct coil แล้ว ผมว่าสำหรับรถเดิมนะครับ เราจะเพิ่มหัวฉีดให้มีเบอร์ที่มันขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่งครับผม ผมว่าแจ๋วแน่นอนเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Keng Engine ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ